ในเวลานี้คุณมีอิทธิพลต่อใจของเขามากแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพี่ไพ่จะบอกอะไรกับเราบ้าง เป็นพลังงานรวมนะ ดวงของหลายๆคนรวมกันนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ รับไปแต่พลังงานดีๆเท่านั้นค่ะ โอเค มาเช็คพลังงานของคุณกันก่อนนะ The Moon นะคะ สี่ดาบ เก้าเหรียญ พลังงานของคนราศีมีน พลังงานของคนธาตุลม แล้วก็คนธาตุดินนะคะ จากพลังงานของคุณนะคะที่ปรากฏบนหน้าไพ่เนี่ย ก็ต้องบอกว่าตอนนี้เหมือนคุณเอง เลือกที่จะลอยตัวอยู่เหนือปัญหา คือตอนแรกนะคะ มันมีเรื่องราววุ่นวายใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวอะไรก็ตามนะคะ แต่คุณก็รู้สึกว่าต่อให้คุณวุ่นวายใจมากเท่าไหร่ มันก็ดูเหมือนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือว่าดีขึ้น ตัวของคุณเองนะคะ ก็เลยมีความรู้สึกว่า ถ้าอย่างนั้นก็เฉยดีกว่า ถ้าอย่างนั้นก็ปล่อยให้ปัญหามันอยู่แบบนี้นี่แหละ เดี๋ยวมันก็คงหายไปเอง เพราะคุณทำเต็มที่แล้วนะคะ คุณจึงเลือกที่จะลอยตัวอยู่เหนือปัญหา แล้วหวังว่าทุกอย่างมันจะคลี่คลายด้วยตัวของมันเอง พอหลังจากนั้นคุณกลับมารักตัวเองนะคะ พอเก้าเหรียญใบนี้บ่งบอกถึงพลังงานของคุณ ที่คุณกลับมาดูแลตัวเอง กลับมาให้คุณค่ากับตัวเองค่ะ กลับมาทำให้ตัวเองมีจุดมุ่งหมายใหม่ๆนะคะ มีโอกาสใหม่ๆ ทำให้ตัวเองเรียกว่ามีความสุขในทุกๆวัน โดยที่ไม่ต้องเอาความสุขไปผูกไว้กับใคร นี่คือพลังงานของคุณนะ บางคนนะคะเป็นคนที่มีเซนส์ด้วย แต่คุณน่ะมักจะคิดมากเวลาตอนกลางคืนนะคะ นอนไม่ค่อยหลับนะอ่ามาดูพลังงานของเขานะ สามไม้ สี่ถ้วย The World พลังงานของคนธาตุไฟ พลังงานของคนธาตุน้ำ พลังงานของคนเกิดวันเสาร์นะคะ จากพลังงานของเขาเนี่ย ดูเขาในเวลานี้นะคะ ชีวิตค่อนข้างวุ่นวายมากกว่าคุณนะ คือคุณน่ะ วุ่นวายในใจอะมานานพอสมควรแหละ แต่ตอนนี้คุณเลือกที่จะปล่อยทุกอย่างเอาไว้แบบนั้นนะคะ เพราะคุณรู้แล้วว่าคุณไม่สามารถที่จะเปลี่ยนอะไรได้เลย กลับกันในฝั่งของเขา เขายังไม่สามารถที่จะจัดการหรือว่าปล่อยวาง หลายๆอย่างในชีวิตของเขาได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความรักกับคุณ หน้าที่การงานของเขานะคะ แม้กระทั่งเรื่องของครอบครัว แล้วที่สำคัญเขามีเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ เพราะว่าไพ่ The World เนี่ยมันบ่งบอกถึงการที่มีสุขภาพไม่สมบูรณ์ในณเวลานี้นะคะ อืม อาจต้องได้มีการเข้าการรักษาแบบเป็นระยะระยะอะนะ เขาเองอะค่ะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าสุขภาพของเขาเนี่ยมันไม่เอื้ออำนวยเลยนะคะ ในการใช้ชีวิตของเขา รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นภาระนะ รู้สึกเหมือนตัวเองไม่มีคุณค่าเลยอะค่ะ ต้องคอยพึ่งคนอื่น ต้องให้คนอื่นคอยดูแล มันมีลักษณะพลังงานแบบนี้นะคะ โผล่ขึ้นมานะ เพราะสามไม้เท้าใบแรกเนี่ยค่ะ คือก่อนหน้าที่เขาจะมีปัญหาสุขภาพเข้ามาเนี่ย เหมือนเขาเองวางแผนอนาคตนะคะ เรื่องของความมั่นคง การงาน การเงิน ความรัก เอาไว้ไกลมากเลยค่ะ แต่พอเขามีปัญหาสุขภาพเข้ามา ซึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นในช่วง สามถึงสี่ เดือนที่ผ่านมา หรือถ้าใครคบกันมานานมากกว่านั้น ก็อาจจะเป็นช่วง สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมานะคะ สุขภาพของเขามันก็ย่ำแย่ลงนะ มีโรคประจำตัวเกิดขึ้นนะคะ ทีนี้พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น เขาก็รู้สึกว่าสิ่งที่เขาหวัง สิ่งที่เขาวางแผนเอาไว้ ทุกอย่างอะค่ะ มันพังลงไปหมดเลย มันไม่มีอะไรเลยค่ะ ที่เขาเองจะสามารถรักษาหรือว่าประคับประคองเอาไว้ได้ในตอนนี้นะ ทุกอย่างเหมือนมันกลับไปเป็นศูนย์อะอืม เพราะสี่ถ้วยอะค่ะ ที่ขึ้นมาเนี่ย เป็นลักษณะที่เขาเองกลัวว่าเขาจะสูญเสียทุกอย่างไปนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม เขากลัวว่าเขาจะไม่สามารถรักษาเอาไว้ได้จริงๆ นี่คือพลังงานของเขานะคะ อ่ะ แล้วเรามาตอบคำถามกันนะคะว่า ในเวลานี้นะคะ คุณมีอิทธิพลต่อใจของเขามากแค่ไหนนะ ราชินีถือถ้วย อืม เป็นไพ่ของความสุขแต่ไม่ใช่ความสุขอะค่ะ เพราะมันออกมาด้านที่ไม่เป็นสุขนะ The Empress แล้วก็หกไม้ Death เก้าดาบ ใต้สำรับเป็นสี่ไม้เท้านะคะ คือ บีน่ะมองว่าในความสัมพันธ์นี้น่ะ น่าจะมีการตัดบท บีมองว่ามันเป็นการตัดบทในความสัมพันธ์นะ คือตอนแรกนะคะ ดูเหมือนว่า มาคู่กันนะคะ เดินมาคู่กัน คิดวางแผนเป็นครอบครัว คิดวางแผนอะไรหลายๆอย่าง แต่พอเขารู้ว่า ตัวเองป่วย พอหน้าไพ่ของเขาออกมาเป็นลักษณะที่เขามีโรคประจำตัวของเขานะ อ่ะ พอเขารู้ว่าตัวเองป่วย เขาก็เลือกที่จะตัดบทนะคะ เอ่อ เหมือนกับผลักคุณนะคะ ให้ออกไปจากชีวิตของเขา เพราะ ถ้าถามว่าคุณมีอิทธิพลต่อใจของเขามากแค่ไหน บีบอกได้เลยว่า ถ้าความสัมพันธ์นี้เงียบกันไปแล้ว นะ ถ้าความสัมพันธ์นี้ช่วงนี้น่ะ มีเรื่องระหองระแหงกัน ต่อให้จะยังไม่เงียบ คุณมีอิทธิพลต่อใจของเขามาก เก้าสิบ เกือบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ อืม คุณทำให้เขามีความรู้สึกกลัวว่าจะเสียคุณไปจริงๆ แต่เขารู้ว่าตัวของเขาเองอะค่ะ ไม่สามารถที่จะทำให้คุณมีความสุขได้ คือเหมือนเขามองตัวเองอะค่ะ แย่มากนะ เขามองตัวเองแบบไม่สามารถดูแลคุณได้เลยอะค่ะ เราไม่อยากให้คุณต้องมาลำบาก ไม่อยากให้คุณต้องมาทุกข์ใจเพราะเขาเนี่ย มันมีพลังงานแบบนี้นะเกิดขึ้น เพราะไพ่หกไม้ใบนี้นะคะ มันเป็นไพ่ของการ ถอยนะคะ การยอมแพ้เพราะรู้ว่า ต่อให้ไปต่อ มันก็อาจไม่เป็นความสุข แล้วก็ไม่อยากจะทำให้คุณนะคะ มาทุกข์ใจเพราะเขา มันจึงเกิดเป็นไพ่ที่จริงๆแล้วมันควรจะเป็นความสุขอะค่ะ มันก็ออกมาว่าไม่มีความสุข เพราะฉะนั้นนะคะ คุณมีอิทธิพลต่อใจของเขามาก เพราะเขาเองยังคงต้องการความสัมพันธ์ แต่เขารู้ว่า เขาคงไม่สามารถที่จะเป็นคู่ที่ดีให้กับคุณได้ พอไพ่ของคนสุขภาพไม่ดีอะค่ะ ก็ยังขึ้นมาย้ำนะ อืม มันเลยทำให้เขาเองไม่มั่นใจ ว่าเขาจะสามารถเป็นคู่ที่แท้จริงของคุณได้ไหม ใต้สำรับเป็นสามใบนี้นะ The Sun นะคะ The Fool เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าเขาอยากให้คุณนะคะ ได้เจอกับคนที่ดี เขาอยากให้คุณได้เจอกับคนที่พร้อมที่จะเป็นครอบครัวกับคุณ เขาอยากให้คุณได้มีชีวิตที่สมบูรณ์แบบในอนาคต แล้วถามว่าเขาเจ็บปวดไหมล่ะ ที่เขาปล่อยมือจากคุณเนี่ย หรือการที่เขาผลักคุณออกจากชีวิตอ่ะ เขาเจ็บปวดนะ พอไพ่มันขึ้นมาเป็นสิบดาบ นะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็นสิบดาบ แล้วสิบดาบนี้น่ะ มันก็มาจากแปดดาบ ที่เขาก็หาทางออกไม่ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ในณเวลานี้ไม่ว่าสถานการณ์ในความสัมพันธ์จะปล่อยมือกันไปแล้ว หรือละหองละแหงกระท่อนกระแท่น มีการเหวี่ยง มีการวีนจากฝั่งเขานะ มีการผลักให้คุณออกมาจากชีวิตทั้งที่ตอนแรกอะค่ะ มันดีมาตลอด แต่มันเพิ่งจะมาเกิดนะคะ สถานการณ์ที่น่าอึดอัดหลังจากที่ตัวของเขาเองอะค่ะ รู้ว่าตัวเองสุขภาพไม่ดี คุณลองสังเกตดูนะ พอหน้าไพ่วันนี้ที่ไพ่เขาย้ำมาในทางนี้นะคะ ลองสังเกตดูว่าเขาเป็นแบบนี้จริงๆไหม ถ้าเขาเป็นแบบนี้บีก็อยากจะบอกกับคุณว่า คุณน่ะ มีอิทธิพลต่อใจของเขามาก แล้วก็สำคัญต่อใจของเขามากค่ะ แต่เขาแค่ไม่อยากให้คุณนะคะ ติดอยู่ในสภาวะความสัมพันธ์ที่เขาเองไม่สามารถที่จะทำให้ เกิดความสมบูรณ์แบบได้ในเส้นทางความรัก มาดูในส่วนของ Oracle นะ อ่า จริงๆค่ะ เห็นไหม คือพี่ Oracle น่ะ ก็ออกมาย้ำให้กับพี่ทาโร่นะว่า คุณนะคะ มีอิทธิพลต่อใจของเขามากๆ ในระดับ เก้าสิบ เต็มร้อย เกือบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลย อย่างที่บีพูดไป ไพ่ใบนี้ก็ออกมาเป็น เก้าสิบแปด นะคะ เป็นคู่บุญคู่บารมีกัน แต่ตัวของเขาเองอะค่ะ ในณเวลานี้น่ะ เขาก็เหมือน เหมือนคนที่ค่อนข้างคิดเยอะนะ เพราะเขากลัวว่าตัวเองอะจะไม่สามารถดูแลคุณได้จริงๆ จะไม่สามารถที่จะเป็นคู่ที่ดีให้กับคุณได้จริงๆค่ะ เขาก็เลยทำตัวไม่น่ารักกับคุณนะคะ ตัวของเขาเองอ่ะให้ความสำคัญกับคุณมากนะ แล้วก็หวังด้วยล่ะในตอนแรกอ่ะ อย่างที่บีพูดไปแล้วว่าเขาวางแผนอนาคตระยะไกลกับคุณ แต่ทุกอย่างนะคะ มันเกิดขึ้นเร็วมาก มันมีความกระทันหันเกิดขึ้น ทำให้สิ่งที่เขาตั้งใจอ่ะ มันก็ไม่สามารถที่จะเป็นไปแบบนั้นได้จริงๆ ทุกอย่างมันก็เลยกลับตาลปัตร กลายเป็นความไม่เข้าใจกันในความสัมพันธ์ในณเวลานี้นะคะ คุณมีอิทธิพลต่อใจของเขามากเลยล่ะ อ่า มาดูพี่นางฟ้าค่ะ อืม ในณเวลานี้นะคะ ต่างคนต่างก็เยียวยาหัวใจ อยู่กับครอบครัว อยู่กับเพื่อนนะคะ ทั้งคุณแล้วก็เขานะ คุณทั้งสองคนมีความเป็นคู่ที่มาจากอดีตชาติของกันและกันนะคะ เคลียร์พลังงานที่ไม่ดีนะคะ ออกจากความคิด ออกจากสมองของคุณนะ ความสัมพันธ์นี้น่ะ มันต้องใช้ความพยายามมากๆนะคะ แต่มันจะคุ้มค่ากับความพยายามค่ะ คุณรักเขาเนี่ย ยังไงพลังงานของความเป็นคู่นะคะ ก็ไม่ได้หายไปไหนนะคะ จงเรียนรู้และให้อภัยปรับตัว เพื่อให้ความสัมพันธ์สามารถที่จะเดินต่อไปได้ ถ้าหากว่าพลังงานของคุณตรงกับหน้าไพ่จริงๆ บีอยากให้คุณเข้าใจเขานะ เพราะบีว่าเขารู้สึกว่าตัวเองอะสุขภาพไม่ดีแล้วเขาคงไม่สามารถที่จะเป็นคู่ที่ดีได้ เขาคิดแบบนี้ แล้วการ แล้วการที่เขาคิดแบบเนี้ยค่ะ มันทำให้พลังงานชีวิตของเขามันลดลง จากเดิมเคยมีกำลังใจ เคยสดใส เคยหัวเราะนะคะ เคยมีรอยยิ้มเยอะแยะมากมายในแต่ละวัน แต่ในตอนนี้นะคะ กลายเป็นคนยิ้มยาก กลายเป็นคนเก็บเนื้อเก็บตัวนะคะ กลายเป็นคนขี้โมโห ขี้เหวี่ยง ขี้วีนนะ ยังไงคุณก็ลองพิจารณานะคะ ถ้าพลังงานตรงกับหน้าไพ่วันนี้ อ่า มาดูวันที่วันเกิดราศีเพิ่มเติม ราศีกุมนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ สิบเอ็ด ราศีธนู หรือคนที่เกิดวันที่ เก้า คนที่เกิดวันที่ สิบห้า ราศีเมษ หรือคนที่เกิดวันที่ หนึ่ง ราศีกันนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ หก ค่ะ ส่วนตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะ ระหว่างคุณกับเขานะ ก็มีเลข เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสาม เก้าสิบแปด สามสิบเอ็ด ยี่สิบเก้า และ แปดสิบสาม ค่ะ โอเค ครบเรียบร้อยสำหรับคลิปนี้ เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ